หนูคิดว่ามี9มาให้เห็นนะคะหนูคิดว่ามี9มาให้เห็นแม่จ๋าหนูคิดว่ามี9นะคะใครเป็นสายวิ่งสายรูดวิ่ง9รูด9ใครเป็นสายวิ่งสายรูดวิ่ง9รูด9นะคะ หนูคิดว่ามี9มาให้เห็นและ9ที่หนูชอบก็คือ9นี้9นี้9ที่หนูชอบคือ9นี้ รัฐบาลไทยใบแดงจ้ะแม่รัฐบาลไทยใบแดง เดี๋ยวเราจะต่อที่ลาวใบแดงนะเราจะต่อกันที่ลาวใบแดงนะอันนี้รัฐบาลไทยใบแดงนะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์9ให้หนูหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข9ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข9ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ค่ะอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ได้เลยอยากเข้ากลุ่มทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ได้เลยค่ะ เหลือ12คนค่ะแม่อีกแค่12คนนะ ได้อีก12คนนะคะไม่มีปลายทางจ้ะไม่เปิดปลายทางจ้าราคาเท่านี้เปิดปลายทางไม่คุ้มเลยแม่ค่ะ กด9ขอบคุณพี่ปื้มนะคะขอให้ถูก3ตัวตรงนะคะพี่ปื้ม ขอให้พี่ปื้มถูก3ตัวตรง ขอให้พี่ปื้มถูก3ตัวตรง คนกด9มาขอให้ถูก3ตัวตรง อ่ะ อันนี้เป็นเลขธูปวันนี้นะเป็นเลขธูปวันนี้เป็นแนวทางวันนี้นะจ๊ะแม่จ๋านี่คือแนวทางวันนี้ นะคะ เป็นเลขธูปวันนี้ หัวหนูฟูๆหน่อยนะ วอลเปเปอร์นะคะใครจะเข้านะคะป้านันถ่ายลงกลุ่มให้หน่อยครับ วอลเปเปอร์ใครอยากเข้ากลุ่ม Super VIP ลูกค้าโหลดวอลเปเปอร์ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์ ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์นะคะเสร็จแล้วป้าถือไปก่อนดิป้ารับไปก่อนหนูไลฟ์อยู่ ทักแชทเพจโหลดวอลเปเปอร์นะคะเสร็จแล้วลูกค้าจะได้เข้ากลุ่ม Super VIP นะคะซึ่งหนูเป็นคนวางแนวทางเองโอเคไหม เหลือ9คนนะคะรหัสงองูเลข1นะแม่นะ